สวัสดีครับ ท่านที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยภาษาติโกนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาชม วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นใหม่นะครับ คือรุ่นไตรมาสหกหนึ่งรวยทรัพย์แสนล้านนะครับ ซึ่งออกวัดมาเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ รุ่นนี้สร้างไว้หลายรายการเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ ความสวยงามก็ไม่แพ้รุ่นก่อนๆหน้านี้เลย ก็จะมีทั้งเลสเหรียญแหวนกำไลนะครับ เลสก็มีทั้ง สอง บาท สี่ บาทครับ รุ่นนี้จะไม่ทำแปดบาท แล้วก็ความพิเศษก็คือจะมีหน้าทองคำ แล้วก็ชุดทองคำนะครับ เดี๋ยวพามาชมในระยะใกล้ๆกันนะครับ ครับมาดู เลสรุ่นไตรมาสหกหนึ่งใน มุมใกล้ๆกันนะครับ ดูความสวยงามนะครับ อันนี้ เป็นเลสรุ่นใหม่ออกเมื่อ วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ในการจัดสร้างนะครับ ก็ อันนี้ในด้านของ เหรียญแล้วก็ เลสนะครับ นี่มาดูของจริงเลย อันนี้นะครับเลสไม่ลงยา อันนี้เป็นเลสลงยาหน้าทองคำแล้วก็ ลงยาสีแดงนะครับ ต่อมา นี่ครับเป็นเลสลงยาสีน้ำเงิน ครับผม เดี๋ยวพามาหยิบเส้นจริงให้ดูทีละเส้นนะครับ นี่ในแต่ละสีเลยนะครับ อันนี้ที่แพงที่สุดก่อนเป็น หน้าทองคำนะครับ ความสวยงามก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ หน้าทองคำจะสร้าง ห้าพัน เส้นนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง นะครับ มา มาดูสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินหน้าแดงนะครับ ความนิยมก็ สีนี้จะเป็นสีที่นิยมนะครับในเลสทุกๆรุ่นเลยน้ำเงินหน้าแดง ต่อมาเป็นสีแดงครับ สีแดง ความสวยงาม ก็ไม่แพ้สีน้ำเงินนะครับ ด้านหลังจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่การต่อโค้ดจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง การต่อโค้ดฝั่งไหนแล้วก็เลขโค้ดจะไม่เหมือนกัน นี่เลสไม่ลงยาสำหรับท่านที่ชอบความเรียบหรูนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ให้ดูนะครับ สนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะครับ สนใจเลสหลวงพ่อรวยรุ่นอื่นๆ รุ่นอื่นๆก็พอมีนะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้